อันนี้จังไหนเจมิ่ง อันนี้ก็ว่าตัวแท้คือกัน
เออ
ท่องแม่คุณแม่สองพะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจมิ่งตัวแท้เป็นบ่นี่
ตัวแก่ค่ะ
ตัวแท้คือตัวจริง
อีตัวแก่ค่ะ
สันโตแท้เล่าจำมูเล่าได้บ่ได้สามสิบกว่าคน
สามสิบเอ็ดคนสมัยเรียนจำได้บ่
จำได้ค่ะ
เอาอันนี้จำได้บ่
จำได้
ได้แน่บ่ได้แน่จ้า
อันนี้สงสัยสิเป็นตัวปลอมอันนี้ต้องเป็นตัวแท้
เอาลองทองมึงดูมูสามสิบหกคนน่ะนะ
หมู่สามสิบเอ็ดคน
สามสิบเอ็ดคนค่ะ
สามสิบเอ็ดคนลองมึงดู
โอ้สามสิบเอ็ดคน
ได้ค่ะ
เอา
หนึ่งทองสาดับจันลีสองสีทนมุนช่วยสามสุทัศน์แท่นทองสี่ปรีชาแข่งขันห้าชัชวาลกาญจนารัตน์หกนรินทร์เจริญทัศน์เจ็ดสมหมายทองแจ่มแปดรุ่งรุณคำเสาเก้าสมบัติเมียรันสิบสาครมันล้อมสิบเอ็ดนาวินแสนเสาสิบสองวิเศษบุญเลิศสิบสามศักดิ์สิทธิ์ธรรมศรีสิบสี่พุทธจำเริญสิบห้าอุเทนซ้อนใสสิบหกสมคิดโคพทาสิบเจ็ดบัวสอนยาโลสิบแปดสำรองยาโลสิบเก้ารัชนีกรมริโกยี่สิบจันเพนสุธียี่สิบเอ็ดยนุไทยจพันธ์ยี่สิบสองสมแปลงศิษนายี่สิบสามเกศวรรณกชายี่สิบสี่ทองใบอมพรยี่สิบห้าพิจิมัยวงตีบยี่สิบหกนุกันสุวอยี่สิบเจ็ดสำริดพัฒนนยี่สิบแปดสมทวินจิเมรัมยี่สิบเก้าละไมคำลอยสามสิบนิโคโพชัยสามสิบเอ็ดวิโรจน์กลไก
ปาดสามสิบเอ็ดคน
มูสมัยเรียน
จบป สี่นี่นี่ปโจ
จบปสี่
แม่นี่ผู้นี้แล้ว
ตอนนี้พิสูจน์ได้ก็ไม่ได้ได้
ฮะ
หนูกระทองได้จ้า
ท่องได้
ท้องซื้อหนูผู้เดียวนี่จ้า
ท่องชื่อหนูผู้เดียวพอนะ
แสดงว่ามันของปลอมไปไปหาสอบคนลบไปหาสอบเรื่องมืออยู่เลย
สรุปแล้วอันนี้เจมิ่งตัวแท้เป็นบ่
แมนค่ะ
เสียงปรบมือให้กับเจมิ่งหน่อยครับช่างซ่อมพัดลมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้คิวงานยาวเลยดิบอโจเออมือนกสิไปหาทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พนะเพิ่นว่า
เออ
เออเจมิ่งเป็นคนใสครับ
คนอุบลราชธานีค่ะ
คนอุบลราชธานีจังหวัดไหนครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าก็ถามเล่าหักเนาะ
อ่า โอ้เป็นคนอำเภอน้ำยืนแม่นบ่
แมนค่ะ
โอ้มื้อนี้มากับไผมื้อนี้
มาก็ผู้จัดการค่ะ
มากับผู้จัดการเอารถไผมา
รถผู้จัดการค่ะ
เนี่ยอันรถเจ้าของมีรถเก๋งผุนไปหยังคือบ่ขี่มา
เข้าศูนย์ค่ะ
เข้าศูนย์
ให้ ให้ถามเจ้าหน่อยคือว่าพิยุ
ศูนย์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 โตโยต้าบ่ครับ
ศูนย์ซัมซุงค่ะ
ให้ถามเจ้าหน่อยคือว่ามันมันไปอยู่อันภาคใต้สองเดือนสามเดือนบ่ช่วงหนึ่ง
เมียนค่ะ
ไปอยู่ภาคใต้คือว่ามีเรื่องเล่าอย่างก่อน
ปากใจที่มิ่งก็ไปหาเห็นหมู่บ้านหาสิ่งของเก่าค่ะ
โอ้ซื้อของเก่า
โอ้ไปให้ของเก่า
ค่ะ
บัดนี้เขาจะวางได้ก่อน
มันชาวบ้านเขาบอกว่ามีเงินก็จะบอกเด้อมึงบอนมีผัวมีเมียก็จะบอกลูกมันจะตันเด้อเขาว่าอย่างนั้นค่ะมันจะมิ่งยันแห้งจะมิ่งก็ไปตลาดนัดไปซื้อมะเขือย่างก็ซื้อมันกล้วยมาไว้ค่ะมันนี่คำมาใจมิ่งก็เตรียมตัวอาบน้ำแล้วซื้อน้ำมันหมูมาเทใส่ก็มันมะเขือย่างยับขึ้นมาจะจัดการเลยค่ะ
ย่านหูตัน
เมนค่ะมีคนบอกว่าจะรู้ตันจะมีกับกล้าค่ะยันตายค่ะ
ก็เลยเอาเจ้าได้ก่อนบักเขียกับบัก
ซื้อมะเขือเขียนยาวมากกับสื่นกล้วยมาก
กับกล้วย
โอ้
ค่ะ
บัดนี้เฮ็ดให้ต่อบัดนี้
ย
ตอนแรกนี่เขามะเขือใส่คอนค่ะใส่น้ำมันมาใส่เจ็บเจ็บพวกเขาเลยค่ะ
เออบัดต่อไปกล้วยเฮ็ดได้ก่อน
วันจะมีเขากล้วยข้าวเดียวพวกข้าวมันขาดเคิงเลยค่ะ
กล้วยกล้วยขาดเครื่อง
เมนค่ะ
โอ้นี่เจเจมิ่งโตแท้ ต้องมีความสามารถหลาย
นี่
เออต้องร้องเพลงเพราะด้วย
ค่ะ
นี่
กับหนึ่งงานเพลงนี้
ปรบมือให้เจมิ่งช่างซ่อมพัดลมด้วยครับ คนดังแห่งโลกโซเชียล
โอบานาพ้นฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆควันลาไล่ตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงคราวสานสมเข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกคืนส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้ง
โอ้ตั้งใจเอาคักละ
อยู่เมืองจนน้ำใจแห้งอ่อนระแองก็ทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละนอ
โอ้ ตั้งใจว่าเป็นสีขาง่วเนาะ อึดอัดบ่นี่
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสู่พี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวกอไผ่เอ็นไว้โอใจคิดถึงบ้านนา
ขย้อนกล้วยมันขาดเครื่องเลยเนาะ มองจะได้ทายืนห้องเพลงเลย
เล่าตั้งใจว่าสั่นนี่ จะแม่นงาม
เราหลงเพลงจ่อยไปด้วย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละนอ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร
เกือบหลับแต่กลับมาได้
บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขพี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าจะโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวกอไผ่เอ็นไหวโอใจคิดถึงบ้านนา
เบย โอ้ยได้กันอีหลีนะแม่นี่เนาะ เบยเสียงเสียงปรบมือให้กับเจมิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรกันเถอะเว้ย
เดี๋ยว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  คือคือจังหวะอยากมีความฝันว่าติว่ามื้อนี้มาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นมีศิลปินดังเด้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอันอันน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่นี่อันนี้แม่นหยังอันนี้น้องหยัง
แม่นค่ะ
ฮะ
น้องอึ้งอ่างค่ะ
ฮะ น้องอึงอ่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้อง
ให้ถามนนท์เนี่ย
อันว่าจังไหนครับพ่อหลอด
เจมิงเคยมีแฟนบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
เออจำได้บ่ว่าหน้าตาคือไผ
ฮะน่ะน่าจ๋าคือไผสี่เบิ้งสี่เบิ้ง
หน้าตาคือไผ
คือเจ้าจ้ะ
สี่เบิ้ง
ฮะ
คือเจ้าดิจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือยังเห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กมาหานุ่มโจว่าใส่ใส่ไปสี่เบิ้งดีๆไปซื้อวิ่งสี่เบิ้งดี
เอาดีๆเอาดีๆหน้าตาคือไผ
อยากมีความฝันอยากร้องเพลงคู่กันกับไผก่อน
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อ
คุณบอก
แม่นค่ะ
มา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  มา
เอาเสียงผู้ใดมาหันเสียงผู้ใด
มานี่มานี่
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อโจ
นั่นน่ะ หัวอุ๋งอิงตัวนี้
ปาดซอตัวเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าซ้อมิ่งเถอะเว้ย ลูกออกมาสิบ่คือจะฉีดปาดนี่ดิ เอาเอาไว้จะได้ก่อนว่าได้ก่อน
อยากลองเพลงคู่กันบอกแม่นบ่
ร้องเพลงคู่กันค่ะ
นานาคือคือไผก่อนนี่
นาคือผัวเก่าเจมิ่งนี่ค่ะ
ก็
วาสนาข่อยน้อยเสร็จพ่อพ่อซ้อนุชก้อนนี่เรียบร้อยเลย
แม่นอยู่ดอกคือกันอยู่
อ๋อ
เอา
ที่รัก
ลองเพลง
สรุปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะได้ก็ว่าหัน
ที่รัก เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงคู่กันเนาะ
หญิงเอ้ยมาเบิ่งพ่อเจ้าเด้อ
ค่ะ
ป้า
ล่ะ
เชลบอลน่ะ เจ้าแขนเขาพูดมาบอกคือหักเคิงจังสัน
เจมิ่งถอนออกค่ะ
ถอนออกบ่
ค่ะ
ป้าเป็นแต่จูบปากสวนลิ้น เฮ้ยขั้นเชลอะเอาสิที่รัก ที่รักจะร้องเพลงไหนครับ
คุณไกลเบอร์เก่าค่ะ
คนไกลเบอร์เก่า ดนตรีมาครับแดนเซอร์มา
มีผู้หอบพัดลมมาอย่างบาด
พุ่นสิได้สองพัดลมพร้อมนี่บัดนี้
ซ้อมได้เบิร์ดอยู่ค่ะ
ฟาดพัดลมมาเบิดวงเลยเลย ผมมือให้แดนเซอร์ผมนะครับ โชว์นี้ทำขึ้นเพื่อวันนี้โดยตรงครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาไหมนะครับ
เอามันเป็นยังไงก่อน
ข่อยเห็นหน้าเล่าคือจะข่อยสิเล่าจะไปเขาฝันข่อยเนี่ยละ ข่อยลืมเลยไหม
ไปจ้องตาตากันกับยังสั้นแหละเนาะศิลปินครูเขาก็ต้องมองตากันตัว
ครูกับลูกครูกับครูคนอื่นมาไหนวะจะเป็นต้องคือครูข่อยซะเนี่ยเลย
ให้ให้ผมสอนหัวหน้าวงในเวลาร้องเพลงมันก็ต้องมี inner
เอาโลดเอาแก่เสียไส้เราบาดเนี่ย
ดนตรีมา
โอ้ยบานเนี่ย
เป็นพยานได้กันอีหลีเด้
ยิ้มได้เถายิ้มได้
สาธุเด้ออยู่วัดอยู่ว่า บอสคะ แต่เขาขันยังไงมันซึ่งต้องจุ่มพิษหน้าผากพร้อมเด้
ข่อยเลยสิไหล
นุ่มโจ
ขึ้นนี่ข่อยน้ำบลับแท้
นุ่มนุ่มโจ อันนี้สิเป็นการดีเลยดิ
ฮะ
เจ๊มิ่งว่าอยากให้บอสโจหอมแก้มในจักหน่อยพะนะ
หอมโล
พูดนะผู้ใดอยากให้บอสโจหอมแก้มเจ๊มิ่งขอเสียงได้แล้ว พูดนะเห็นไหม
พ่อโจหอมแก้มแม่พ่อโจ
ข่อยบอกเลยไปอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาเบิ่งไล่สดอยู่จ้าหอมเลย
นี่นี่
ข่อยบอกเลยข่อยบอกเลยว่า
เดี๋ยว
ถ้าผู้หญิงบนโลกมีเกมมิงผู้เดียวข่อยไปสีง่าของนี่ก็ไป
มันเว้าร้อนนะก็ได้
พอลาเบิ่งได้ไล่สดอยู่หอมเลย
นั่น หลากระเบิ้งพะนะลูกสาวหลาเพื่อนน่ะอุ้งหญิงนั่น
ลาเบิ่งได้ไล่สดอยู่พอหอมหอมหอม
ข่อย ข่อยทำตามคำสั่งลูกสาวข่อยซื้อได้เลย
เออ จ้างบอสโจพะนะทางนี้ร้อยหนึ่งพะนะ นั่นย้ายไผไหผี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไผ่
เออ
ข่อยไม่ได้นางเงินปานนั้นเนี่ยร้อยหนึ่งติมา
อันอย่าให้แต่พ่อโจหอมผู้เดียวเด้อจ้าเด้อแม่มิ่งกะหอมขึ้นเด้อจ้า
จูบปากพร้อมเด้อ จูบปากพร้อมเด้อ
ฮะคันจูบปากให้อีกร้อยหนึ่งเออ มันคุ้มบ่ล่ะหัวหน้า
โอ้ยสูงขึ้นลอยเดี๋ยวจะทอดบ้านกูไรตัว
เอาโลด
เอาทำบุญวัดแล้วเนาะ
เอาทำบุญกับวัด
เออ
เฮ็ดจะได้ก่อน
ครับ
โอ้พระฮะ อามิตรสินบนไอ้หอมแก้มวะนี่
ฮะ
หอมเลย
นี่
จากพ่ออุ้ยพ่อฮักอีหลาแม่ มาหันเกิดอีหลาว่าให้หอม เกวิง
ฮะเจมิงเจมิง บอสโจบอสโจโอ้
อ๋อน้องวิ่งสอง ขอบคุณครับ ขออนุญาตได้ผมให้เล่ากันแล้วกันอ่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับเกมมิ่งอ่ะ
ไป
อย่าเด้อ
คือโพดแถนอบัดนี้
ไม่เป็นไรที่รักเราจะได้คู่กัน
เมื่อ เอาสิหอม
ใส่ล่ะคือบ่เห็น
นั่นลูกสาว
จะมาคุ้มถ้าพอหอมแก้มแล้วนี่ก็ได้
จอบอยู่นี่
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ยยิ้มโอ้ยยิ้ม
โอ
เฮ้ยมันดีใจ
้
เออ
โอ
คนเรามีความรู้สึกก็แบบแตกขาข้าแล้ววันนี้
้ หากินง่ายนะเพื่อนเนาะ
อ่า
เอาอีหลีบ่
เอาอีหลีค่ะ
อีหลีค่ะพะนะ
อยากให้หอมพอพอใครอยากให้อยากให้คอยหอมอีหลีดิ
แมนค่ะ
โอ้ยชุ่มทางลางก็ยีอิสาเนาะ แก้มแดงช่วยเป็นตาหอมก็ยังหอมด้วย
รับตาที่ล่ะ
แม่มิ่งหอมขึ้นน้ำเด้อจ้า
รับตา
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 ตาสิคะ
อืม
รับตาไว้ประมาณห้าวิ
เออ
รับตาไว้ รับตา เจมิงให้ตายสิที่รัก หนึ่งสอง
ดีใจวะดีใจวะ
ดีใจอยู่จ้ะ
ว้ายดีใจหลาย ดีใจว่าหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นหอมแก้มนั่น
ดีใจจ้ะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวหอมแก้มแล้วว่าหัน
น่ารักมากน่ารักมาก
คอยคอยหอมแก้มจะนิ่งว่าหันคอยอยากเล่นไฮโลเต่งเตียว แก้มแล้วมันคือเหี่ยวเถอะ
เอาขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจของคุณพี่น้องอยู่ในไลฟ์สดนำ
ครับผมครับ
นะครับเจมิ่งช่างซ่อมพัดลม
แมน
ตาคิวงานประว่างเลย
คิวงานจนหอดวันที่ สิบห้า ธันวาคมแล้วในช่วงนี้
ไปเกี่ยวเข่าอยู่อุบลอุดรเนี่ย
บอครับตัดมั่น
ฮะ
ตัดมั่น
เอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
งานงาน ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับสิบห้าพี่น้องร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะ
สายบุญ
ร่วมทำบุญกับทางวัดพระเอกน้อยลงไปหาพี่หาน้อง
ครับ เออเดี๋ยวพระเอกหน่อยพระเอกใหญ่สิลงหาพี่หาน้องครับแพ้จตุปัจจัยกับพี่กับน้อง เพื่อนำจตุปัจจัยไปบูรณะปฏิสังขรณ์ภายใน